สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียวฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียวนำโชคนั่นเองค่ะ เราไปดูผลสกอร์คู่เมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ เป็นการพบกันระหว่างทีมเรอัลมาดริดพบกับเชลซีนั่นเอง ซึ่งจบกันไปด้วยผลชนะของเชลซีนะคะ ที่สกอร์1-3 ค่ะ ส่วนทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะ เป็นการเจอกันระหว่างทีมลิเวอร์พูลพบกับเบนฟิก้านั่นเองค่ะ ซึ่งนัดนี้นะคะ แข่งที่ถิ่นของลิเวอร์พูลค่ะ เพื่อไม่เสียเวลากันนะคะ เราไปดูกันที่ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของลิเวอร์พูลกันก่อนเลยนะคะ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของลิเวอร์พูลนะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ทั้งหมด 4 นัดเสมอ 1 นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลกันดีกว่านะคะลิเวอร์พูลนะคะมีสถิติชนะทั้งหมด 4 นัดและแพ้ 1 นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้านะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการนะคะ เบนฟิก้ามีสถิติชนะทั้งหมด 3 นัดแพ้ 2 นัดค่ะ และสถิติ 5 นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะ เบนฟิก้าสามารถเก็บชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 1 นัด และแพ้ 1 นัดค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะ เปิดราคาต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง และ 1 ลูกครึ่งค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ 2 ทีมนี้แล้วนะคะ เมียลองดูการเล่นและขอจะช่วยทีมลิเวอร์พูลละกันค่ะ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีสถิติที่ดีกว่าอยู่มากเลยทีเดียว นัดนี้นะคะเลยขอมั่นใจไปที่ต่อลิเวอร์พูลค่ะ เก็บชัยชนะเข้ารอบชัวร์แน่นอน เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเลือกต่อลิเวอร์พูลไปที่ 1 ลูกครึ่งค่ะ มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อย 2 ประตู ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่ 2-0 นั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่เด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมียก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย